สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรานะครับ Poise Harley-Davidson of Khon Kaen นะครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ครับ งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม นะครับผมสำหรับงานนะครับก็จะมีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะก็คือวันนี้นะครับจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ Poise Harley เราก็มีผมครับเซลภูมินะครับ แล้วก็มีเซลพิกิตนะครับ เซลแพ็คนะครับ ที่ประจำการอยู่ที่นี่ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ดูเบอร์ดูไลน์ที่หน้าเพจได้เลยนะครับผม โอเคครับ แล้วต่อไปเรามาดูรุ่นรถต่างๆกันเลย
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับรถขนาดไซส์กลางนะครับ
ครับผม
ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
Breakout หนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับสองพันยี่สิบสี่
อ่า
อืม
อืมแล้วรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็น new model มาด้วยนะแต่ปียี่สิบสามเนาะ
ถูกต้องพี่ เป็นเครื่องหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้ว
อืมพิเศษมาก
อ่าถังใหญ่ขึ้น
ครับ
อันนี้รองรับการเดินทางแต่ที่สำคัญมีกิจรถคันนี้นะ เพิ่งได้รางวัลมาเลย
ครับ
สดๆ ร้อนๆเลย
เฮ้ยรางวัลอะไรอ่ะ
Best Bike of the Year สองพันยี่สิบสี่นะครับ
อ๋ออื
อยู่ในคลาสของอ่า
ม
Heavyweight Cruiser อ่าดูดูรางวัลได้
สวยงามจริง
คือ
ไม่ธรรมดา
สวยงามจริง
คือเป็นรถที่ได้รับความนิยมที่สุด
ครับ
ถูกต้องก็คือเป็นรถรถรถที่ดีที่สุดเลย เอาง่ายๆ
สวยที่สุด
ดีสวยทุกอย่าง
สวย ทุกอย่าง
ซื้อปะล่ะ
ก็
ซื้อปะล่ะ
ซื้อปะล่ะ
ซื้อจองครับมาครับมา
<laughs> โอเค
ก็ตอนที่ดูเนาะเป็นสไตล์แบบโครเมียม
ใช่ครับพี่
ทั้งคันเนาะเครื่องยนต์ก็ร้อยสิบเจ็ด
สวยงาม ร้อยสิบเจ็ด
แล้วปีนี้มันมีสีอะไรบ้างครับภูมิ
ก็เริ่มต้น
<laughs>
ที่สีอะไรครับ
เริ่มต้นที่สีเทา
สี
สีเทา
สีเทาเนาะ
อ่า สีเทา
แต่แล้วก็เป็นดำใช่ไหมครับ
แล้วก็ดำคลาสสิกมีอยู่แล้วอ่า
อ่าแล้วก็มาขาว
ครับผม
และมีสีอีกรู้สึกว่าสวยมากปีนี้มีน้ำเงินแล้วก็เขียวด้วย
น้ำเงินแล้ว โอ้ มีเขียวด้วยพี่โอ
เขียวด้วยครับอ่าตัวนี้ท็อปเล้ย
เขียวนะพื้น
ราคาเริ่มต้นจะเป็นสีเทาใช่ไหมครับ
พื้นก็เขียว
ใช่
ราคา
ใช่ครับ
ครับราคาเริ่มต้น
เริ่มต้นที่หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นบาทนะครับ
สองแสนสี่หมื่น
โอเค
หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นบาท
แล้วถ้าเป็น
ครับผม
ถ้าเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีเทาเพิ่มอีก
สี
เจ็ดพัน ก็จะเป็นหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน
โอเค
ทุกรุ่นเลยไหมครับที่เป็นสี
อืม ทุกสีไหม
เพิ่มทุกสีไหม
ทุกสีไหมราคา
เอ่อโดย
ทุกสีไหม
เท่ากัน
ปกติจะเป็นจะแบบเพิ่มแบบนั้นแหละครับในทุกๆรุ่นนะครับทุกโมเดล
อ่า โอเค สวยงาม
สวยงามมา
โอเค
สวยที่สุด
เราไปต่อกัน
ไปดูคันต่อไปกันเลย อ่า โอเคครับ เรามาต่อกันที่ Hero Model อีกรุ่นหนึ่งของเรา นั่นคืออะไรพี่กิต
รุ่น Fat Boy นะครับ
อ่า เครื่องนี้รุ่นนี้เครื่องอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณแพ็คครับ
ยังเป็นเครื่องหนึ่งหนึ่งสี่เหมือนเดิมครับผม
โอเค
ความพิเศษของตัวนี้คือจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละนะครับสองพันยี่สิบสามเนาะก็คือเขาเพิ่มระบบ
ว่ามาเลย ครับผม
Cruise Control เข้า มาใช่ครับ
Cruise Control
หรือว่าระบบล็อกความเร็ว
เนี่ย
อ่า
ในการขับขี่
ถูกต้อง ปล่อยมือได้
ปล่อย
ครับ
ปล่อยมือขวาได้
มือได้เอาเอาไว้ถ่ายรูป
เอาไว้ ไม่ได้ดิแล้วอุบัติเหตุไม่เอาอันตราย
เอาประเทศคนอื่นถ่าย
คนอื่นถ่ายดีกว่าให้
คนอื่นถ่ายให้เราเราไม่ได้ถ่ายเอง
วานคนอื่นถ่ายดีกว่า
ครับ
อ่า มีสีอะไรบ้างครับพี่กิต
เริ่มต้นที่สีเทานะครับ
สีเทา
สีเทามาดำ
ดำ
อ่า
ดำ
แล้วก็ยังมีในส่วนของสีเขาเรียกว่าสี Shark Skin Blue
Shark Skin Blue อ่า
อ่า
สีหนังปลาฉลาม
แล้วอีก
อืม
สีออกฟ้า
อีกอีกสีหนึ่งมี
เป็นตัว Red Rock ครับ
Red Rock Red Rock โอเค ราคาเริ่มต้นครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ถ้าสีเทาเริ่มต้นจะเป็นหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น้ถ้วน
ใช่ หาหมื่น
ใช่
อ่า
ก็ถ้า
ใช่
โอเค
เป็นสีก็คือจะบวกราคาเพิ่มเข้าไป
ใช่ ก็จะมีบวกของแต่ละสีว่ากันไปอันนี้เช็คที่เซลล์ได้อีกทีหนึ่งโอเคสำหรับ Fat Boy ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับผม
ใช่ โอเค
เดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันได้เลย
ครับผม
มาเลยครับ
อ่า โอเค เรามาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นรถยอดนิยมของปีนี้ แล้วก็ปลายปีที่แล้วมาแรงมากพี่เกด
โอ้แรงแรงแรง
อันนี้ชื่อรุ่นว่าอะไรครับพี่เกด
Softail Standard ครับ
อืม
หรือว่าทรงลุง
เป็น
โซ
เป็นรถไซส์เล็กในตระกูลขนาดกลางนะ
ใช่
เล็กสุด
เป็นอ่าเป็นถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ
ในตระกูลขนาดกลาง อ่าของขนาดกลาง
ของ Softail
ใช่
อ่า เครื่องยนต์ครับ
ตัวนี้เครื่องยนต์ยังเป็นร้อยเจ็ดนะครับ
ร้อยเจ็ด
อ่าร้อยเจ็ดเนาะ
โอเค เหลือๆเนาะสำหรับขนาดตัว ผมว่า
วิ่งสบาย
กระทัดรัดใช้งานในเมืองคล่องตัวดี
กระทัดรัดใช่
ใช่
เลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่า
ผู้หญิงขับได้นะ
ขับได้ผู้หญิงผู้หญิงใช้เยอะนะรุ่นเนี้ยผู้หญิงใช้เยอะ
เออผู้ผู้หญิงอ่ะ ใช่รถปีสองสามอ่ะผู้หญิงซื้อเยอะมาก
ถูกต้องใช่ แล้วสำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็บอกเลยว่ากำลังมาจริงๆทรงลุง
ทรงลุงใช่ทรงลุง
ทรงลุงกำลังกลับมาปี
แล้วแล้วพอปี
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาเพิ่มสีใหม่มาให้อีก
อ่าปกปกติปกติมีสีเดียวเนาะสีดำ
จากเดิมเป็นสีเริ่มต้น มีสีดำสีเดียวแต่ปีนี้ทำสีเริ่มต้นมาเป็นสีเทา
สีเทาอ่า
อ่าแต่ว่าสี
นั่นก็คือสีนี้
ขยับขึ้นมาอีกเป็นสีดำนะครับ
ครับผม
ราคาสีเทาเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทครับ
อ๋อ
เออ
โอ้ยราคา
เบาๆนะเบาๆราคา
ราคาดี ราคาดีราคาดี
ราคาดีราคาดีราคาเริ่ม
เบา
ราคาดี
ต้นของ Softail เลยแหละ
ดีเลยดีเลยแจ๋วเลย
ๆใช่ใช่ใช่ก็
โอเคครับสำหรับ Softail Standard ก็ประมาณนี้
โอเคครับ
เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปได้เลยครับผม
เจอกัน ครับต่อมาก็เป็นรถอีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ขี่ดีมากนั่นคือชื่อรุ่นอะไรครับ
ครับผม <laughs> Fat Bob
Fat Bob
Fat Bob
สองพันยี่สิบสี่
อ่า
เครื่องยนต์อยู่ที่หนึ่งหนึ่งสี่
ใช่ยังคงเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ
ถูกต้องครับ
ปีนี้เขาทำมาสองสีนะครับเริ่มต้นก็คือสีเทาเหมือนเดิม
ครับ สีเทา
นะครับแล้วก็มีสีดำด้วย
ครับผม
สีเริ่มต้นราคาเท่าไหร่ครับคุณแพ็ค
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าพันบาทครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สำหรับ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งแสน
สีเทา
แสนห้าพันนะครับ
ห้าพันบาทโอเค
และถ้าเป็นสีดำเพิ่มเท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับบวกเพิ่มเข้ามาอีกห้าพัน
โอ้
เพิ่มเพิ่มหนึ่งล้านหนึ่งแสน
ราคา ก็
ไม่ไม่ครับเพิ่มห้าพันสำหรับ
อ๋อ
อ๋อ
สีดำ
บวกห้าพันโอเค
ครับ ราคาก็ไม่แรงนะปีนี้และทำมาสีน้อยด้วยอันนี้น่าเก็บน่าขี่ด้วย
ปีนี้มีสีอะไรบ้างพี่
เทาและก็ดำ
เทาดำสองสี
แค่นี้เลย
มีสอง
โอเค
ใช่ครับใช่ครับยังไงฝากไว้ด้วยครับผมสีเทามาแรงนะครับบอกเลย
สี
ถูกต้อง
เนาะโอเค
สวยสวยสวย
มันอีกหนึ่งรุ่นในตัวเลือกนะครับ
ที่น่าสนใจ
ใช่
ใช่แล้วครับผม
ครับผมไปต่อกันเลย
โอเคไปดูคันต่อไปครับ
ครับผมรถที่ถือว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะจริงๆแล้วอ่ะ
พิเศษมาก
พิเศษ
พิเศษในที่นี้
พิเศษมาก
ไงครับพี่เกต
ก็คือรถในตระกูล ซี วี โอ เนี่ยปีนี้ปีที่ฉลอง ยี่สิบห้า ปีของรถซี
อ๋อ
วี โอ นะครับ
ก็คือครบรอบยี่สิบห้า
รอบ
ปีของ ซี วีโอ
ใช่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยครับตัวนี้เป็น ซี วี โอ รถไกด์นะครับ สองพันยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
อ่า
อ่า
สีนี้ชื่อว่าสีอะไรครับแพ็ค
Copperhead ครับผม
Copperhead นะครับ
ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
ครับ
ครับ
ยังไงอ่ ตรงนี้ก็มีโลโก้ยี่สิบห้า
ครับ
ตรงถังก็มีโลโก้ยี่สิบห้า
ครับ
อ่า
มันมี ซี วี โอ มีสี Brilliant Grey ด้วยนี่ สีเทา
สีเทาเหรอ
ใช่ไหมสีเทา Brilliant Grey แล้วก็สีนี้แหละเป็น custom color แล้วก็มีสี
เอ่อตัวนั้นเป็นสี
ขออยาก
Legendary Orange นะครับ Legendary Orange นะครับ
อ่า โอเค
ยังคงเป็น All New Detail ก็รายละเอียดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราลองเข้ามาดูใกล้ๆครับ
ใช่แล้ว
ที่สำคัญจะเห็นตรงไหนครับ จะเห็นเรื่องของตัวสติกเกอร์
อ่า
แปะบอกว่า
ยี่สิบห้าปี
ครบรอบยี่สิบห้าปีของ
ครบรอบยี่สิบห้าปีของ
ครบรอบยี่สิบห้าปี
ซี วี โอ
รถ ซี วี โอ นะครับ
โอเค สำหรับราคาเหรอครับพี่กิต
ราคาตัวนี้ต้องถือว่าไม่แรงนะ ไม่แรงนะ ไม่แรงนะ
ไม่แรง
สามล้านสองแสนเจ็ดพัน
นี่คือราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้น
ของสีเทา
ของตัวนี้ด้วย
ของตัวนี้
ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ
โอเค
ทั้งสองตัวจะเป็นราคานี้เลยนะครับ
ครับผม
สามล้านสองแสนเจ็ดพัน
สามล้านสองแสนเจ็ดพันโอเค
เจ็ดพันเนาะ อ่ะฝากไว้ครับกับ ซี วี โอ
ราคาเบา
ครบรอบ ยี่สิบห้าปีด้วย
ยี่สิบห้าปี
ๆใช่ครับ
นะครับผม
คุ้มค่าน่าสะสม
อ่า
ต้องบอกว่าอย่างนี้
แล้วเจอครับไปไปต่อ
โอเค ดูคันต่อไปกันเลยครับ
อีกคัน
ครับผม
คราวนี้ก็มาต่ออีกรุ่นเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นรุ่น Road Glide All New นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมี
ครับ พิเศษแหละ
พิเศษแหละเนาะ
มีความพิเศษก็
แล้วทีนี้ปีปีนี้มันมีการจัดเขาเรียกว่าการจัดแคมเปญ
Black Edition
อืม
ที่เรียกว่า
Black
Black Edition
Edition อ่า
Yes sir
ซึ่งจะขายรถไปพร้อมกับของแต่งเลยนะครับ
ใช่เลยครับ
เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าของแต่งมีอะไรกันบ้างครับ แต่ขอบอกก่อนว่าของ dealer เราเนี่ยตัว Road Glide เราขายไปแล้ว
น่าเรียบร้อย
อ่า แต่เฉพาะ Street Glide นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเป็นของแต่งเนาะอันดับ
ครับ ก็คือเป็นเป็น Street Glide Black Edition
อ่า Black Edition แหละเออแต่ขอเราเราขอเอาเป็นตัว
อ่า แต่ของแต่งจะเป็นชุดเดียวกัน
เป็นตัวโมเดลอ่าตัวอย่างให้ดูก่อนจากทางของ Road Glide
ว่ามี
ครับผม
โอเค
ของแต่งแบบไหนบ้างซึ่งแต่งแบบเดียวกัน
ใช่
ตัวแรกมีอะไรบ้างครับที่ที่เพิ่ม
ที่เห็นข้างหน้าเลยพี่ ชัดๆเลย บังโคลน
ตัวนี้ครับบังโคลนหน้าเนาะ
ตัวบังโคลนหน้า ครับเป็น
อ่า
เป็นคาร์บอน
เป็นคาร์บอน
อ่าลายสวยมากนะครับ
น้ำหนักเบาตัวนี้
น้ำหนักเบา
คาร์บอนตัวนี้
น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง
มันจะเป็นลายเนี้ยกับอีกชิ้นหนึ่งอยู่ที่ตัวครอบถัง
ใช่ครับ
อ่า
ที่ตัวครอบถัง
ครอบถังด้วยนะครับ
เป็นลายเดียวกัน
อ่าลายเดียวกัน
ครับผม
ซึ่งถือว่าสวยงามมากต่อไปเป็นอะไรครับคุณแพ็ค
ตัว
กันล้มหน้าครับทรงตรงหรือว่าทรงบา
อ่าตัวนี้ให้กันล้มแบบในสไตล์ที่ซิ่ง
อ่า ทรงซิ่งเลย
มาเลย
ก็รวมถึงตัวกันล้มหลังด้วย
เนาะ กันล้มหลังด้วยอันนี้ให้มา
กันล้มหลังด้วย
ใช่ครับ
เป็นแบบแพ็คคู่เลยคือ
เป็นเป็นเซตเดียวกัน
หน้าและหลังได้ทั้งหน้าและหลังนะครับย้ำว่าได้หน้าหลังนะต่อไปครับผมตัวอะไรครับ
ใช่ ครับผม เป็นชุดเครื่องเสียงครับ
เครื่องเสียง
เป็น
ลำโพง Rockford คู่หน้า
ใช่ Rockford Fosgate เป็นคู่หน้าพร้อมแอม
อ่า ใช่ พร้อมแอมด้วยเนาะสุดท้ายครับขาดไม่ได้คือเวลาขับขี่เนี่ยมันต้องมีตัวกันความร้อนที่ขา
อ่า
ใช่แล้วครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเขาเรียกง่ายว่าตัวกันไข่ร้อน อ่า
<laughs> กันขาร้อน
เออ กันขาร้อนสิ
ใช่ครับขาร้อน
กันขาร้อน
ขาร้อนสิก็คืออยู่ตรงนี้
อ่าเนาะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนตัว Road Glide อ่ะของเราอ่ะไม่มีแล้วเพราะว่าลูกค้าจองแล้ว
ครับ อ่าใช่ใช่
แต่
ครับผม
ใช่ใช่
ว่าที่ศูนย์ Poise ฮาร์เลย์
มี
เรา
ของเรามี
Street Glide
Street Glide
Street Glide
แต่ถ้าเป็น Road Glide มันหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ใช่แล้ว
อ่า
แต่ว่าอันนี้เราไม่ขาย Road Glide เพราะเราขายไปแล้ว
ครับ
Road Glide ขายไปแล้วครับ
<laughs> เราเอาเป็น Street Glide
ใช่ครับผม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าได้ชุดแต่งชุดนี้เลย
ได้ชุดแต่งชุดนี้จองกับเราปุ๊บ เรามีใบ cer ให้
อ่า
อ่าจากทางฮาร์เลย์เลย
ใบ cer จากทางฮาร์เลย์
ใช่
ใช่
ไทยแลนด์เลย
แล้วครับ
แล้วมูลค่าของแต่งนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยแสนกว่าบาทนะถือว่า
แสนกว่าพี่
ใช่ประมาณ
คุ้มนะ
ใช่ครับ
แสนกว่า
ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าสิ่งที่ฮาร์เลย์จัดสรรให้เนี่ย เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องได้หาใส่อยู่แล้ว
คุ้มกว่า
คุ้ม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 
คุ้มกว่า
คุ้มค่าแน่นอน
เนาะ
คุ้มค่าแน่นอน
สวยงามและคุ้มค่า
ครับฝากไว้
ใช่ครับ
โอ้
ครับกับ Black Edition นะครับรุ่น
ครับผม
Street Glide นะครับผมที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าไปไปกันต่ออีกโมเดลหนึ่ง
โอเคครับผม
ครับผมโอเคครับ
ไปเลย คราวนี้เราจะมาต่อกันด้วยรถอ่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นรถที่เขาเรียกว่า New Collection อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษยังไงครับ เบื้องต้นเห็นตัวนี้เลยก็คือสี อ่า บอกก่อนว่ารุ่นนี้คือช่วงรุ่นอะไรครับ
เป็น Low Rider เอส ที ครับ
เอส ที มาในแบบ Collection ที่มีชื่อว่า
N Enthusiast Collection นี่
อ่า
ออกเสียงยากอย่างพี่ <laughs> ออกเสียง
Enthusiast Collection นะ ครับ
Enthusiast Collection ใช่ครับ
ตัวนี้มีความพิเศษยังไงครับคุณแพ็ค
อ่าตัวนี้มาในสี Tobacco ครับผม หรือว่าเป็นสีที่
Tobacco นะครับ
อยู่ในของกีตาร์คลาสสิกที่พี่กิตชอบ present
อ่าตัวนี้จ
อ่า
ริงๆแล้วในส่วนของเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจการทำสีนะครับ
Sunburn
อืม
ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสีกีตาร์นะครับ ซึ่งเป็นสี sunburn ซึ่งมันมีเขาเรียกว่าอะไร
เป็นเรื่องราวของดนตรีร็อกด้วย
ใช่ดนตรีร็อกด้วย
อืม
มันมาเกี่ยวโยงกันจึงตอบโจทย์การทำสีนี้ออกมาในปีนี้นะครับ
ครับผม
เราจะเห็นว่าความแตกต่างของตัว
สวยล่ะ
Lowrider เอส ที สี Tobacco เนี่ยนะครับ
ครับผม
มีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างดึงเลยครับที่เราเห็นตัวลายนะครับ ลาย
ชุดสี
ชุดสีเนี่ยนะครับอ่าเห็นเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ด้านหน้านะครับ จะเป็นเหมือนกับมีอ่าโลโก้
เป็นปีกีตาร์
อ่าเพิ่มเข้ามาเป็นลักษณะมี
เป็นรูปปีกีตาร์
pick กีตาร์แล้วก็มีเหมือนกับตัวเขาเรียกอะไรแถบใบไม้
ครับผม
หรืออ่าลักษณะของลายคล้ายๆรวงข้าวเหรอ
แล้วอ่าประมาณประมาณทางแล้วก็โลโก้ข้างหลัง
หรือเปล่าประมาณนั้นเนาะ อ่า ข้างถัง
สวยมากโลโก้สวยจริง
เป็นโลโก้ที่แบบโอ้มันทำมาดีมากอ่ะ
ใช่มี detail มีความ
เป็น ใช่ใช่
สวยอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆโอเค
ใช่ใช่ ตัวนี้เนี่ยทำสีนี้เนี่ยออกมาในกี่รุ่นครับ คุณภูมิ
ตัวนี้มีใน Low Rider เอส ที ครับแล้วก็มีในตัว
อ่า
Ultra
Ultra Limited แต่ว่าวันนี้เราเอามาโชว์เฉพาะตัว
ใช่
Lowrider เอสที
Low Rider เอสทีใช่
อ่าต้องย้ำก่อนนะครับว่าที่เป็นเฉดสีเนี่ย ลูกค้าจะถามว่าใช่สติกเกอร์ไหม อ่าไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ
ไม่ใช่สติกเกอร์แน่นอนครับนี่เป็นสีติดกับตัวรถมาเลย
อ่า ใช่แล้ว
ตัวนี้นะครับคอลเลคชันนี้เนี่ยเอ่อมีรถจำนวนจำกัดนะครับแล้วถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเนี่ยอยากให้รีบเลย
ครับผม รีบเลย
รีบ
รีบเลย
รีบนะครับรีบจอง
ไม่เรานี่รีบ
ใช่เราก็ต้องรีบด้วย
เราเร่งยอดไง
ใช่เราก็รีบด้วยครับ อ่ะคราวนี้พอจะต้องรีบจองแล้วต้องราคาที่เท่าไหร่ครับถึงจะขายได้ในในในปีนี้ครับตัวตัวนี้
ตัวนี้ถ้าเป็น Low เอส ที ตัวสีเริ่มต้นนะครับหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นบาท
อ่ะ แต่ในคอลเลคชัน
นะครับ
Enthusiast
Enthusiast จะบวกเพิ่มมาอีก หกหมื่นแปดพัน บาท ครับ
ก็จะเป็น
หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นแปดพันบาทใช่แล้ว
หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นแปดพันบาท นะ รถเรายังมีว่างอยู่สองคันนะครับตอนนี้มีให้ลูกค้าได้จับได้จองและได้รับไปขี่ไปเก็บก็ได้ครับ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
เป็นลูกคอลเลคชันหน้าเก็บกันละกัน
ใช่
ฝากไว้ด้วยครับกับ Lowrider เอส ที Enthusiast ครับ
ครับผม
ต่อกันที่ Street Glide หรือ ซี วี โอ Street Glide
Street Glide สองพันยี่สิบสี่
ครับ
สี
Copperhead
Copperhead
ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน ซี วี โอ ที่อยู่ในหมวดของคออาเซตที่ว่า ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้าปีซี
ยี่สิบห้าปีซี วีโอ
วีโอ นะครับ
ถูกต้องครับผม
เหมือนกับตัว Road Glide ใช่ไหมครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
สีเดียวกันอ่าออกมาแบบเดียวกัน
ใช่ก็เป็นว่า ซี วี โอ ของปีนี้ก็คือฉลองครบรอบยี่สิบห้าปีทุกคันเลยอ่า
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Road Glide ซี วี โอ หรือ Street Glide ซี วี โอ เนี่ยจะมีอยู่สองสีนั่นคือ
ครับ
Copperhead แล้วก็ Legendary Orange
Copperhead อ่าโอเค
อ่า สองตัวนี้นะครับถ้าเป็น Street Glide สี Copperhead เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน
โอ้เอ้ยแรงซะด้วย
อ่า นะครับ ภายในงานนี้อยากให้ดูตัวจริงและก็ยังว่างที่จะให้จองอยู่นะครับหรือ ถ้าใครชอบสีเทา เรายังมีตัว สองพันยี่สิบสาม อยู่
ถูกถูกถูก
อ่าตัวนี้
จอดอยู่ที่โชว์รูมเรานะครับ
จอดโชว์ที่
ใช่
เออเข้าไปได้
โชว์รูมเลย
ตัวนั้นจะเป็นสีเทานะครับหรือมีชื่อสีว่า
เข้าไปได้
Dark Platinum นะครับ
Dark Platinum
สองพันยี่สิบสาม ซี อี โอ Street Glide Dark Platinum สองพันยี่สิบสาม เราก็มีให้จองนะครับ
ครับ
แล้วเจอกัน
ครับผม
ครับผม
เรามาต่อกันที่ ตัวไฮไลท์ของวันนี้เลยครับโอ้เอเนจีมาแล้วตัวนี้นะครับเป็น
อ่า ซีวี
รุ่นอะไรพี่
โอ Road Glide เอส ทีนะครับ
เย้
ไฮไลท์ในงานจริงๆตัวนี้
นี่ ถูกต้องเพราะว่า
นะครับ เพราะว่าเข้ามาพร้อมด้วยของแต่ง
จัดเต็ม
ที่ครบขึ้นอ่าใช่
เรียกว่าจัดเต็ม ซิ่งเลย
เป็นเป็นเป็น all new ด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
เป็น all new ด้วย
และที่สำคัญก็อยู่ในส่วนของ ซี อี โอ ที่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
เช่นกันถูกต้องครับ
Anniversary เหมือนกัน ความพิเศษอย่างแรกที่เราเห็นเลยเรื่องของอะไรครับ ชิล
ชิวหน้าครับใช่พี่เกศ
อ่า ชิลหน้านะครับ
นะซิ่งนะ
ซิ่งขึ้นแล้วก็มีคำว่า
ซิ่ง
Harley Davidson
นี่
ให้มาเลยตรงนี้
สวยงาม
นะครับ เครื่องยนต์เป็นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งอ่า
ใหญ่โต
ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวเนาะ
โดยเฉพาะกรอง
นุ่มคอ
กรองอากาศ
กองอากาศใหญ่มาก
เท่มาก
ใหญ่จริง ใหญ่ขนาดว่าอยากเอาไปใส่แอร์ที่บ้านเลยอะ
ใช่ครับ
ใหญ่ใหญ่เกิน
ตัวนี้ ปี สองพันยี่สิบสี่ ทำมาสองสีนะครับดำและขาว
ครับผม
ตัวนี้นะครับ
โอเค
อย่างที่เห็นเลยคือแต่งมาครบเครื่องเลยนะครับ ก็จะเป็นกันล้มหน้าในสไตล์ซิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ในส่วนของมีในส่วนของตัวครอบนี่นี่ตัวครอบนี่ครอบอ่า
ตัวครอบเบาะ
ครอบครอบท้ายครอบท้าย
ตัวนี้ ใช่
แล้วก็ครอบถัง
ในส่วนของรายละเอียดเนี่ย ตัวนี้จะเน้นเป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่เป็นคาร์บอนเนาะ
ไฟเบอร์
คาร์บอน
คาร์บอนไฟเบอร์คือตั้งแต่บังโคลนหน้า
ใช่ครับ
ครอบถัง
ครอบถัง
แล้วตัว
ท้าย
ครอบท้ายบังโคลนนะครับ
อ่า
หลังเบาะเนาะ
แล้วก็
แล้วที่ จ้าบสุดเลยก็คือให้โช้ค
โช้ค
โช้คที่มี sub tank
ที่มี sub tank ติด
จากฮาร์เลย์เดวิสัน
มาจากรถเลย ถูกต้องครับ
จากโรงงานเลยนะครับ
ท่อ
ท่อออกปลายท่อก็เป็น
Screaming Eagle
เออด้วย
เป็นท่อ อ่า ไทเทเนียม
อ่า
ใช่ให้เสียงมาเลยคันนี้ให้
ใช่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 
ไทเทเลยก็คือมาถึงก็
เสียงมา
โยโย่เลยไม่ใช่อันนั้น
โยโยโย
ครับ
ไทเท
เนาะ
โอเค
<laughs>
ก็คือว่าไฮไลท์ของงานเลยแล้วกันนะครับตัวนี้เปิดไว้ที่ราคาเท่าไหร่ครับเริ่มต้น
ครับผม สำหรับราคานะครับ ซี วี โอ Road Glide เอส ที นะครับ ก็อยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
ใช
อ่า
่
สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยเป็นสีดำเริ่มต้นนะครับ
สามพันห้าร้อยบาท ครับผม
ฝากไว้เลยครับกับไฮไลท์ของงาน ซี วี โอ Road Glide เอส ที
คันนี้นี่เองอันนั้นไม่ใช่อันนั้นโกโปริโกะแล้วครับผมสำหรับคันนี้รุ่นอะไรครับพี่เกศ
มา ต่อกัน
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นถือว่าเป็น New Collection นะครับ แล้วก็เป็นแบบ Edition ด้วยนะตัวนี้
เป็น New Collection
แล้วก็เพิ่มเข้ามาอีก
และก็เป็น Edition
Edition Limited
Limited Edition อ่า
อ่า
ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของ Hydra Glide Revival ก็คือ Revival ก็หมายความว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่า
อื ม
นี่ไง คลาสสิกสุดๆ กันไปเลย
สุดๆนะครับ
สวยงาม
ชื่อของเขาชื่อรุ่นว่าอะไรครับ
ไฮด้าไกลครับ
Hydra Glide
ใช่ครับ
กลายเป็นอะไร
ไกลครับผม
<laughs>
ก็เป็น Hydra Glide Revival นะครับตัวนี้มีจำนวนทั้งหมดกี่คันทั่วโลกครับผม
ครับผม อ่า ทั้งหมดมี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คันครับ
และตัวนี้ได้เป็นคันที่เท่าไหร่ครับ
คันที่ แปดร้อยสามสิบสี่
อ่าตัวนี้เป็นตัวอ่าของโลกนะครับ
ของโลก
ใช่ครับนี่เป็น
ครับผม
number
ใช่
ไฮไลท์ของเขาเนี่ย ไม่พูดเลยดูตั้งแต่ ด้านหน้ามายันด้านท้าย ตัวนี้เนี่ยเอ่อเรื่องเราเนี่ยได้โควต้ามาไม่มาก แล้วตอนนี้ก็มีจอง
ครับผม ใช่แล้ว
ครบแล้วนะครับ
ครบแล้วใช่
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า
อันนี้เรามา เรามารีวิวให้ดูกันความสวยงาม
อ่าใช่ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าที่อยากจะได้เนี่ย จะได้ไหม เรามีตัวเทียบเคียง ซึ่งเป็นรุ่นคล้ายๆกัน
ใช่
นั่นก็คือรุ่น Heritage Classic นะครับ
Heritage ใช่
ก็เป็นโมเดลที่คล้ายคลึงกัน
หรือหรือไม่แน่นะไม่กิจอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้เหมือนปีที่แล้วเนาะอย่างร้อยยี่สิบปี
อ่าหลุดหลุดหลุด
ที่แบบ
มีหลุด
ไม่ไม่ได้หลุดเลยคือแบบ
อ๋อ
รถส่งครบแล้ว
ไทยแลนด์เพิ่มมาให้
แต่ว่ามีเพิ่มมาอีกคันหนึ่งอ่า
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
อันนี้ไม่แน่เหมือนกันไม่แน่
กัน นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดไว้ที่ไหนครับ
ราคาตัวนี้ครับ
ราคาเปิดอยู่ที่
หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับผม
หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะครับ
ครับ
บอกเลยว่าเป็น Limited Edition จริง
ใช่แล้วครับพี่
คุ้มค่าน่าเก็บนะ
ๆ พี่เองเห็นแล้วยังอยากว่าถ้ามีเงินจะซื้อพวกนี้เก็บจริง
แน่ เอาจริงผมผมเห็นสีชิวเนี่ยผมอยากกินน้ำแข็งใสเหมือนกันนะ
มันดู
ทำไมครับผม
เหมือนเหมือนน้ำแข็งใสร้านน้ำแข็ง
ดูลงตัวนะครับดูลงตัวแล้วดูวินเทจโดยเฉพาะตัวโลโก้ของเขา
โลโก้สวยมาก
ทำในลักษณะของเป็นวินเทจ
โลโก้สวยมาก
ไม่หรอกเหมือนย้อนยุคผลิต
อ่า
กลับมาใช้ในตอนนี้ไงไม่ว่าจะเป็น
ใช่มันก็คือครบรอบ เจ็ดสิบห้า
อ่า
ปีของตัว Hydra Glide นั่นแหละ
ใช่เรื่องเบาะเรื่อง
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ครอบถัง
แล้วถ้าใครอยากเห็น
เรื่องกระเป๋าอย่างนี้
อยากดูรถเป็นๆจริงๆมาได้ที่งาน
อ่า Motor Show ครับ
สองพันยี่สิบสี่นี้นะครับ
สองพันยี่สิบสี่ใช่
ยาวไปถึงวันที่เจ็ดนะครับ
ถึงวันที่เจ็ดเมษา
อ่าเมษา
ไม่ใช่เจ็ดธันวานะไม่ได้ยาวขนาดนั้นโอเคนะพี่
เมษานะครับเมษาโอเคฝากด้วยครับกับ
โอเคครับโอเค Hydra Glide
ไฮไลท์ไกด์นะครับ
โอเคเราไปดูคันต่อไปครับโอ
ไป ครับผม
ครับผม
เคครับมาต่อกันที่ ตัวนี้เป็น Nightster Special
เป็นน้องเล็กของ
อ่า
Harley Davidson
น้องเล็กยังไม่เล็กสุด
ยังไม่เล็กสุด
มี Nightster ที่เล็กสุดอ่า
ใช่ครับ
โอเคสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้มีสีอะไรบ้างครับพี่แพ็ค
ตัวนี้จะมีสีเทา สีดำสีส้มแล้วก็สีแดง
โอเคราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่กิต
ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันเนาะ
ใช่แล้วครับ
จริงๆแล้วตัวโมเดลเนี้ยมันจะมีตัว standard ด้วยนะครับ ตัว standard เนี่ยก็จะมีโฉมอีกแบบหนึ่งเหมือนกันจะไม่มีหน้ากากนะจะไม่มีเบาะหลัง
อ่าไม่มีเบาะซ้อน
ไม่มีอ่ะพักเท้า
ใช่ครับ
ตัวนั้นจะมีสองสีนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันนะครับ
ใช่แล้ว
มีสีเทาและก็สีดำฝากไว้ด้วยครับรถเล็กขี่ในเมืองนะครับดีขี่ไปกินกาแฟก็ได้นะครับทางไกลก็ได้
ครับผม ได้
อันนี้ขี่สนุกเหมือนกันครับทางไกลเนาะ
รถดีรถดี
ใช่ใช่ใช่รถ
รถดีที่ไม่ใช่ผงปรุงรสนะ
โอเค
ผู้หญิงขับสบาย
นะครับ
<laughs> สบายแน่นอน
คันนี้สบายแน่นอน
โอเคฝากไว้สำหรับ Nightster นะครับผมเราไปดูคันต่อไปกันเลยครับ
ไนสเตอร์สองพันยี่สิบสี่ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคไปต่อกัน
Sportster S ครับ
โอเค Sport S อ่า พันสองร้อยห้าสิบซีซี
จริงๆแล้วถ้าในตระกูลสปอร์ต ตัวนี้จะเป็นพี่นะครับเนาะ
<laughs> ครับผมพี่ใหญ่
อ่าเป็นพี่ใหญ่ของน้องเล็ก
ใช่
พี่ใหญ่ของน้องเล็ก
ตัวนี้สำหรับปีสองพันยี่สิบสี่มีสีอะไรบ้างครับคุณแพ็ค
มีทั้งหมดสี่สีครับผม
ครับผม
ก็จะเริ่มต้นที่สีเทา
สีสี สีเทา
สีดำ
อ่า
สีแดงแล้วก็สี
ครับ
shark skin blue หรือ ว่า
Shark Skin Blue
หนังปลาฉลามสีฟ้า สวยตัวเนี้ย
อ่า สีมันก็ฟ้าอ่อนๆอ่านวลนวล
ฟ้าอ่อนๆนวลนวล นวลนวล
นัวนัว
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 แซบแซบ
แซ่บแซ่บ
แซบครับต่อครับพี่ภูมิ
ครับผมก็สำหรับราคาเริ่มต้นนะครับสีเทาตัวนี้อยู่ที่หกแสนสามหมื่นแปดพันบาท
ครับสีดำ
ขี่ดีนะพี่กิตไอเนี่ย ขับสนุกก็
ก็ฝากไว้ด้วยครับกับรถที่เป็นสไตล์สปอร์ตเนาะกับรุ่นว่ารุ่น
ใช่ครับ
Sportster S นะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วรุ่นนี้เราขายดีมาทุกๆปีนะแล้วก็บางคนยังถามหาปีเดิมอยู่
ใช่ ใช่ ถูก
ถามว่าเรามีไหม
มี
มีอ่า
บอกเลยว่ามี
แล้ว
พร้อมรับเลยไหม
แล้ว
พร้อมรับพร้อมส่งพร้อมจอง
แล้ว แล้วโปรโปรรถของปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยมีบอกนิดนึงก่อนจะก่อนจะปิดเนาะก่อนจะก่อนจะจบกัน โปรสองพันยี่สิบสามมันจะมีเรื่องของดอกเบี้ยที่เป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า
อ่า
ฝากไว้เลยอ่า
ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
สี่สิบแปดงวด
แล้วเงื่อนไขคือไง ต้องดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วก็
ผ่อนสี่สิบแปดงวด
ต้องมาน้อมผ่อนอ่า สี่สิบแปด งวดนะครับ
ถูกต้องครับ หรือดาวมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ได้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 ผมถือว่าคุ้มนะ
ได้เช่นกัน คุ้ม
คุ้มคุ้ม
ครับผม
อ่า ในราคาที่ไม่ได้แพงด้วย หกแสนสามหมื่นแปดพัน
ใช่แล้วครับผม
อันนั้นสำหรับปีสองสามใช่ไหมครับ
สองสามลงไป
ใช่ครับ
สองสามลงไป
ใช่
อ่า โอเคครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว
ด้วยกับ
Sportster S
เตอร์ เอส บูธนี้นะครับ อ่า แล้วก็พวกเรานะครับผม Poise Harley-Davidson นะครับ ผมเซลกิจ
ผมเซลภูมิครับ
ผมเซลแพ็คครับผม
ครับผม
โอเค
ฝากไว้ด้วยกับ Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สุดท้ายนี่นะครับผม ดูให้ครบจบที่
จบที่พอยครับ
Poise นะครับ
แล้วเจอกัน